สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ พามาเผยเทคนิคนะครับ การผสมปุ๋ยง่ายๆนะครับ สไตล์ช่องวัยรุ่นหัดทำนาเนาะ ก็เป็นการผสมปุ๋ยสไตล์ผมสไตล์ทำงานคนเดียว ไม่มีใครช่วยอะไรทั้งนั้นนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการผสมปุ๋ยเพื่อทำการหว่าน ห้าสี่ห้าหนึ่ง อายุ สามสิบสี่ วันนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้ก็มียูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หนึ่ง ลูกตากระต่าย สิบห้า ห้า ยี่สิบ ตาทิพย์ สอง ลูก ก็คือยูเรีย หนึ่ง สูตร สอง ทั้งหมด สาม ลูก การตักก็ให้ตักยูเรีย หนึ่ง ตักใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วย สิบห้า ห้า ยี่สิบ สอง ตักนะครับลงไป ตามภาพแบบนี้เลยนะครับ ตักไปแบบนี้เสร็จแล้วก็วนกลับมาที่ยูเรียหนึ่งตัก วนไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ วนลูปเรื่อยๆ การผสมแบบนี้ มันจะช่วยให้ปุ๋ยเข้ากันเมื่อเราทำการ เขย่าหรือว่าเทจากกระสอบที่เราใส่อยู่กลับไปอีกกระสอบหนึ่ง ผมแนะนำว่าตักเฉพาะที่กำลังเราไหวนะครับ เช่น เราตักแค่ก้นกระสอบแล้วเทถ่ายไปอีกกระสอบหนึ่งอย่าตักแบบผมนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนมีแรงเยอะเนาะ ผมเป็นคนบ้าบ้าพลังแรงเยอะนะครับ ผมก็จะผสมเยอะๆนะครับ แล้วก็เทลงไปเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าจะผสมทีละลูกเลยแหละนะครับ ก็เทคนิคนี้เมื่อเราทำการผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มกระสอบปุ๊บ เราก็จะทำการเช็คจากกระสอบนี้ไปอีกกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวพี่ๆก็คงจะได้เห็นภาพกันนะครับ อันนี้เป็นการผสมปุ๋ยแล้วก็ทำงานคนเดียวนะครับ ก็ทั้งหมด เก้า ไร่เราจะใช้ปุ๋ยทั้งหมด สาม ลูก สาม ลูกเรียกปุ๋ยผสมเองนะครับ ก็การผสมเองนี้จะตกอยู่ที่ราคา แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ สูตรที่เราจะได้เลยก็ตามนี้นะครับ ก็คือสูตร สามสิบแปด ห้า ยี่สิบ ครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นสูตรที่โอเคนะครับ พี่ๆว่าโอเคไหมล่ะ พวกพี่จะได้ยูเรียตัวหน้าเนี่ย สามสิบแปด นะครับ ตัวกลาง ห้า แล้วก็ตัวท้าย ยี่สิบ นะครับ คิดง่ายๆนะครับ วิธีการคิดยูเรียหนึ่งลูกเนี่ย เราจะได้ค่าปุ๋ยแค่ครึ่งเดียวของตัวเลขของยูเรียนะครับ หรือว่าแม่ปุ๋ย ส่วนสูตรเนี่ย หรือว่าปุ๋ยสูตรเนี่ย เขาเรียกว่าสูตรตัวเต็มเนี่ย หนึ่งลูกเนี่ย มันจะได้แค่ตัวเลขครึ่งกระสอบนะครับ อันนี้เป็น ความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรในการคำนวณหรือคิดทั้งนั้นนะครับ ใช้การคำนวณส่วนตัวนะครับ ผมเคยใช้ยูเรียสองสูตรสอง ข้าวมันงามเกิน มันพังใบมันเสียนะครับ เราเลยใช้สูตร สองยูเรียหนึ่งจะ work กว่านะครับแล้วเราก็ผสมใส่ถุงเสร็จแล้วเราก็มา shake แบบนี้เลยนะครับค่อยๆเทไปนะครับแต่อย่ามาตักเยอะแบบผมนะครับเพราะว่า มันแล้วแต่กำลังคนนะครับคนเรามีแรงไม่เท่ากันเนาะ โอเคก็ คงเข้าใจในการผสมปุ๋ยนะครับเห็นไหมครับเรา shake กลับไปแบบนี้มันก็จะเข้ากันแล้วก็ผสมกันเป็นเนื้อปุ๋ยที่ดีนะครับ ยูเรียก็จะเป็นเม็ดสีขาวนะครับส่วน สิบห้า ห้า ยี่สิบ ตาทิพย์เนี่ยมันจะมีปุ๋ย ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ อยู่นะครับหรือว่าเรียกว่าปุ๋ยเม็ดใสนะครับ และมันก็จะมีธาตุแมกนีเซียมกำมะถันอยู่ด้วยนะครับทำให้ข้าวงามนะครับ ส่วนกระสอบ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ที่เอามาเทนี่คือกระสอบที่เราเอาไว้คั่วเอาไว้คนนะครับไม่ได้ มีปุ๋ยสูตรใดนอกเหนือจากนี้นะครับก็ทั้งหมดสามลูกนะครับสามลูกผสมเสร็จเราก็จะไปทำการหว่านกัน พี่ๆก็คงเข้าใจแล้วนะครับว่า แนวการแนวทางการทำห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับปุ๋ยรอบแรกเราก็บอกไปแล้วเนาะว่าใส่ช่วงสิบเจ็ดวันนะครับสิบห้าถึงสิบเจ็ด สิบแปดวันนะครับ รอบที่สองเราก็จะใส่อยู่ประมาณสามสิบไม่เกินสามสิบห้าวันนะครับแล้วหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยปุ๊บพี่ก็จะสังเกตได้ว่าผมก็จะฉีดยาตามตูดเลยหลังจากใส่ปุ๋ยเพราะว่าการฉีดยาหลังใส่ปุ๋ยเนี่ยมันจะช่วยให้ข้าวเนี่ย กินปุ๋ยที่เราหว่านเนี่ยได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นทำให้ข้าวเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลาทุกช่วงเลยอายุเวลาแล้วก็ทุกช่วงการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็พูดในภาษาง่ายๆว่าปุ๋ยมัน มันจะทำให้ข้าวเราเจริญเติบโตแบบไม่หยุดดีกว่าเรา ไม่ได้ใส่นะครับหรือว่าดีกว่าเราไม่ได้ฉีดทำให้ข้าวมันชะงักอานแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควร ก็อันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกเล่านะครับว่าการทำข้าวเนี่ยมันไม่มีการถูกการผิดหรอกครับ แต่ จะถูกผิดมันขึ้นอยู่กับที่เราลงทุนนะครับ การที่ มีคนคนหนึ่งเนี่ยมาบอกพี่ว่า เราจะทำนาให้ได้ผลผลิตไร่ละตันเนี่ย แต่ใส่ปุ๋ยเพียงไร่ละสี่สิบโลเนี่ย หรือว่าไร่ละไม่ถึงตัน ฉีดยารอบละพันกว่าบาทเนี่ย พี่คิดว่าสิบไร่ หว่านปุ๋ยเก้าลูกฉีดยาเจ็ดรอบรอบละพันสามพันสี่เนี่ยพี่คิดว่าแพงไหมล่ะครับ แล้วผมถามหน่อยว่าเราฉีดแบบเนี้ยแล้วเราได้เกินไร่เกินนาพี่คิดว่าเราลงทุนอยู่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาทเนี่ยรวมค่าเก็บเกี่ยวค่ารถเข็นข้าวค่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคือจบรับทรัพย์พี่คิดว่ามันคุ้มไหมล่ะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราอยากจะจับประเด็นเนาะ สอง การหว่านข้าวเนี่ย ถ้าพวกพี่สนใจแต่ว่าจะให้มันแตกกอจะให้มันต้นใหญ่รวงใหญ่เนี่ยพี่คิดผิดนะครับผมจะพูดอยู่เสมอว่า หว่านไปเถอะครับสามถังนะครับหว่านไปเถอะครับ สองจุดเจ็ด ถ้านาหล่มเนี่ยให้หว่าน สองจุดเจ็ด ถ้านา ลึกๆนะครับนาลึกๆนาที่แบบ เขาเรียกอะไรนะหน้าเลนเยอะหว่านไปเถอะครับ สองจุดเจ็ด นะครับแต่ถ้าหน้าดินที่แบบว่าปกติไม่มีลมไม่มีอะไรหว่านไปเถอะครับสามถังครึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับข้าวจะต้นเล็กต้นเป็นฝอย ก็ขอให้มันมีรวงแล้วก็ทำรวงให้มันได้ เกิน หกสิบเจ็ดสิบ เมล็ดแค่นี้มันก็ได้แล้วครับเกินไร่เกินนาอาจจะได้มากกว่าสิ่งที่ท่านคิดด้วย พี่จะไปสนใจอะไรมากมายนะครับอย่างเช่น การที่เราไปจับจุดไปจับโฟกัสผิดเนี่ย หนึ่งเลยนะครับ เราไม่เคยคิดที่จะหาปุ๋ยสูตรใหม่ๆมาลองมิกมาลองใช้มาลองผสมมาลองหาคำตอบ มาลองว่าใส่แล้วเนี่ยปัญหามันมีอะไรปัญหามันเกิดอะไรแต่เรามันง่ายไง เราหาสูตรที่เราไม่เคยจะมาทำแบบนี้เราหาแต่สูตรง่ายๆสิบหก แปด แปด สิบหก สิบหก แปด แล้วพี่ใส่กันไร่ละกี่ลูกแล้วครับไร่ละตันของพวกพี่เห็นบางคนพูดจังเลยว่าใส่สิบห้า สามตัวก็ได้ไร่ละตันใส่กี่ลูกแล้วครับ พูดจังเลยว่าใส่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ใส่ยูเรียใส่สิบหก แปด แปด สิบหก สิบหก แปดแล้วได้ไร่ละตัน แล้วใส่กี่ลูกบอกหน่อยสิครับ หนึ่งเรื่องนะที่อยากจะบอกฝากบอกคนที่ตำหนิติติงผมนะใส่กี่ลูกแล้วครับ ส่วนตัวผมใส่เก้าลูกแปดลูกเองนะครับ นาผมเนี่ย แล้วผมบอกด้วยว่าสามลูกผมก็ใส่ไม่หมดนะครับบางทีมันอาจจะใส่แค่สองลูกก็ได้นะครับแล้วเราก็ไปหนักทางยาทางเคมีแทนนะครับ เพราะว่าปุ๋ยเนี่ย เราก็ใส่เท่าที่กำลังเราใส่ไหวนะครับเช่นผมใส่หมดแล้วทั่วแล้วผมก็จะไม่ใส่ซ้ำนะครับเพราะว่าปุ๋ยจะเหลือก็เอาไว้ซ้ำรอบหน้านะครับ นี่นะครับเราก็จะให้ดูว่าปุ๋ยยูเรียมันจะเป็นเม็ดโฟมสีขาว ส่วนปุ๋ยยี่สิบเอ็ด ศูนย์ศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นเม็ดใส นะครับเห็นไหมครับเม็ดใสข้างบนนั่นแหละครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นี่นะครับส่วนยูเรียก็จะเป็นเม็ดล่าง การกินของปุ๋ยก็อย่างที่บอกนะครับยูเรียจะกินก่อนระเหยก่อนแล้วเขียวก่อน ก็คือสูตรปุ๋ยผมนะมันเขียวก่อนแล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะไปโดนยูเรียจากยี่สิบเอ็ดทำงานในอีกสิบหรือสิบห้าวันนะครับมันก็เลยเขียวนานเขียวทนนะครับเขียวไปเรื่อยๆจนถึงเก็บเกี่ยวบางทีการที่เราบำรุงรักษาทุกอย่างมาดีเนี่ยใบธงยังเขียวถึงเก็บเกี่ยวเลยนะครับ ก็เรียกว่ารักษามาดีนะครับ ก็แล้วแต่คนจะเข้าใจผมนะ อย่างบางท่านก็มาติติงผมว่าผมไม่เคยเห็นมะลิไร่ละตัน ผมพูดจริงๆนะพี่ ผมก็ไม่เคยเห็นหรอกครับ ผมเกิดมาทั้งชีวิต ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครทำได้นะมะลิไร่ละตัน ก็คนไหนมีความรู้ว่าทำมะลิไร่ละตัน ก็ขอความรู้หน่อยเนาะ ว่าใครเคยเห็นว่ามะลิไร่ละตัน ใครเคยเห็นรูป ใครเคยเห็นแปลงแปลงนา ใครเคยดูว่ามันมีบินมาโชว์จริง มีทุ่งนาวัดที่มาโชว์ มีการใส่ปุ๋ย มีการทำนู่นทำนี่มาโชว์ ก็ขอดูหน่อยนะครับ ขอหลักฐานหน่อย ไม่ใช่ดีแต่พูดนะครับ เพราะว่าการพูดเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยนะครับ การพูดก็คือการสนทนา การพูดคุย การโม้ไปวันๆ การพูดอะไรที่แบบว่าทำจริงไม่ได้ หรือว่าอะไรที่พูดแล้วมันเป็นทฤษฎีปฏิบัติ แต่ลองเอามาปฏิบัติหรือว่าทำจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะครับ อ่า มันไม่ได้ในที่นี้คืออะไร หนึ่ง เราต้องการข้าวแตกกอ พูดอ่ะมันพูดได้ หว่านบางๆข้าวจะแตกกอ ท่านลองไปหว่านดูสิครับ ภาคปฏิบัติหว่านแล้วบางๆข้าวไม่แตกกอ ข้าวเดินกอได้แค่สามต้นถึงห้าต้น ส่วนคนที่บอกว่าข้าวเดินกอ ผมไม่รู้เขาทำยังไงไง แต่ผมเนี่ยทำแบบชาวบ้าน ทำแบบว่าชาวบ้านก็สามารถตามผมได้ เนี่ยคือแนวทางของผม พี่เข้าใจไหม ผมไม่ได้สนใจหรอกว่าแนวทางคนอื่นมันจะทำโชว์ยังไง ผมไม่สนใจ แนวทางผมคือทำแล้วสามารถต่อยอดแล้วทำแล้วสามารถส่งต่อความสิ่งที่ผมทำเนี่ยไปให้พวกพี่ทำต่อได้ เช่นหญ้าเยอะเนี่ยหญ้าเยอะคนส่วนใหญ่ก็จะคิดไม่ออกก็คือฉีดยาเผาไฟ ฉีดยาเผาไฟ แต่ทำไมผมถึงเอาเครื่องตัดหญ้า ตัดหญ้าตัดอะไรไปให้งัว หรือว่าเรียกคนที่มีงัวมาตัดหญ้า แล้วเราก็รอให้ลูกหญ้ามันโผล่ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ฉีด ทำไมผมถึงคิดแบบนั้น ทำไมผมถึงไม่ตัดแล้วเผา เนี่ย อันนี้มันก็เป็นปัญหาของคนที่เผา ส่วนผมผมไม่ได้เผา ผมจะไปเดือดร้อนอะไร ผมก็มีแนวทางจัดการของผม การทำเทือกตีเทือก ถ้าคุณคุยกับคนรับจ้างตีเทือกไม่ได้ คุณก็ไม่มีทางที่จะหมักได้หรอกครับ เพราะพวกนี้เขารีบ ส่วนตัวผมมันคุยก่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราจะจ้างเนาะ เราต้องคุยก่อน เพราะว่าผมเป็นคนรับจ้างเนาะ ผมก็รับจ้างทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีเทือก ไถนา ตีนา ปั่นนา หาเหี่ยวอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ใส่ปงใส่ปุ๋ยรับหมดนะครับ ถามว่าเรารับเพราะอะไร ก็เพราะความรู้ไงครับ ถึงเราจะเสี่ยงกับสารเคมีต่างๆ แต่เราก็ยังมีความรู้ที่ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากแปลงนาของเขาว่า ของเขาข้าวรวงใหญ่เนี่ย ตอนเราตอนเขาเก็บเกี่ยวเราก็จะไปศึกษาไปดูว่าทำไมข้าวเขาถึงได้น้อยกว่าเรา ในเมื่อข้าวเขาก็รวงใหญ่กว่า เราก็ถึงได้จับจุดได้ว่าไอ้ที่มันรวงใหญ่เนี่ย ก็เพราะมันบางนะครับข้างล่างเนี่ยหวองแหวงนะครับข้างบนรวงมันชนกันก็เลยดูหนา ส่วนบางคนก็มาติติงว่าไม่เคยเห็นข้าวรวงอ๋อผมไม่เคยเห็นหรอกพี่ผมก็ไม่เคยทำได้เหมือนกันไร่ละตันเนาะ แล้ว ไอ้ทำข้าวรวงใหญ่ผมก็ไม่เคยทำหรอกนะครับส่วนใหญ่เขาทำแบบปกติหว่านปกตินี่แหละแต่รวงมันใหญ่ไปเอง เข้าใจตรงนี้นะครับว่ารวงมันใหญ่ไปเองนะครับเราอย่าไปสนใจมันมากนะครับจับจุดว่าทำยังไงให้ข้าวมันต้นเยอะต้นหนาดีกว่าไหม ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับไปเดี๋ยวเราก็ผสม ผสมปุ๋ยถังนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปทำการหว่านกันนะครับไป ก็มาถึงนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากผสมเสร็จเนาะ อันนี้ก็คือแปลงนาของเรานะครับเป็นห้าสี่ห้าหนึ่งอายุ สามสิบสี่วันนะครับลักษณะข้าวก็อาจจะไม่ได้สวยไม่ได้ดีเลิศอะไรมากมายนะครับก็พอถูๆไถๆทำให้มันได้ไร่ละตันนะครับ เราก็หวังผลผลิตแค่ไร่ละตันเกินนั้นก็เรียกว่าฟุกนะครับหรือว่าได้ไม่ถึงส่วนใหญ่มันจะยังไม่เจอนะครับที่ได้ไม่ถึงส่วนใหญ่มันจะได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจทำนะครับเราไม่ได้ทำแบบลวกๆลนๆ เราเป็นคนที่ประณีตตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และ สิ่งที่เราได้ตอบแทนมันก็ย่อมได้ข้าวดีขึ้นนะครับไม่ใช่ทำทิ้งขว้างสิ่งที่เราได้ก็คือข้าวเราก็จะไม่ได้ผลผลิตตามเป้า วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรา ก็จะทำการไปฉีดยากันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวพักผ่อนก่อนไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ